กระแตตอบชัดสรุปนับถือศาสนาอะไรพร้อมทิ้งท้ายฟาดกลับเบาๆ เป็นอีกหนึ่งนักร้องสาวที่มีความเชื่อส่วนตัวศรัทธาพระพิฆเนศมากๆสำหรับกระแตอาสยาม ที่เธอได้เดินทางไปยังพุทธคยาประเทศอินเดียเพื่อกราบไหว้ขอพรพระพิฆเนศ นำภาพบรรยากาศมาฝากแฟนคลับผ่านอินสตาแกรมแต่ล่าสุดก็มีคนสงสัยว่านับถือศาสนาอะไรกันแน่ โดยสาวกระแตโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว @กระแตสยาม8 บอกว่า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่ดราม่านะคะ แต่อยากมาตอบข้อสงสัย เครื่องหมายหมวกเครื่องหมายหมวก เพราะเจอเม้นแบบนี้ตลอดเวลาเราไหว้องค์เทพ เมื่อฉันมาไหว้พระพิฆเนศที่อินเดีย9 วัน ดอกจันดอกจันในรูปคือแตรไปพุทธคยาไปสี่สังเวชมาปฏิบัติธรรม5 วันมาศึกษาธรรมและทำทานเมื่อรอบที่แล้วค่ะ บางท่านอาจไม่ได้ติดตามเลยไม่ทราบ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเป็นคนศาสนาอะไรกันแน่ทำไมไหว้ฮินดูถ้าแตรตอบว่า แตรนับถือฮินดูค่ะ ก็คือจบง่ายดี เครื่องหมายหมวกเครื่องหมายหมวก แต่จริงๆแตรชอบที่จะศึกษาในทุกศาสนาค่ะ แตรถือว่ามันเป็นสิทธิ์ของแตรที่จะชอบอะไรก็ได้ทั้งคริสต์ อิสลามพุทธพราหมณ์ฮินดูแตรเชื่อว่า ทุกศาสนาสอนให้เราเป็นคนดีอยู่แล้วค่ะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมความชอบและความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกัน คุณชอบอีกอย่าง เราชอบอีกอย่างก็เป็นปกติธรรมดาของโลกทุกคนมีความเชื่อที่ต่างกัน ดอกจันดอกจันดอกจันแต่อยากฝากข้อคิดไว้นิดนึงค่ะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่ศรัทธาไม่ว่าแต่อย่าลบหลู่ด้อยค่าศรัทธาผู้อื่น การด้อยค่าผู้อื่นคือการไม่ให้เกียรติตัวเองเครื่องหมายสี่เหลี่ยมใครทำใครได้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมใครไหว้คนนั้นได้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมใครปฏิบัติย่อมได้